I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn
โอเค สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะเป็นการอัปเดตอ่า Prime Resurgence นะฮะ ในวันที่อ่าสิบเก้า มกรานะผม สองห้าหกเจ็ด นะฮะ ไปเดี๋ยวไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามี Prime ตัวไหนกันบ้างนะฮะ Prime Resurgence ก็สามารถเข้าตรงนี้ได้เลย เข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เลย
If you're here for relics, you might have to crack a few before you get what you're after.
โอเค ตัวแรกก็เป็นอ่าวอลเคียเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะเซตวอลเคียก็จะมี อันนี้สามารถเอาลีกออาญามาแลกได้นะผม เซตวอลเคียก็จะมีวอลเคียมีอะไรเนี่ยกิฟสองอันนะผม มีธนู โคนอส Prime เนาะ แล้วก็เวนก้า Prime อันนี้ skin ยานนะฮะ skin ยานเริ่มต้นนะฮะ ก็สามารถใส่ skin ได้เลยเนาะ แล้วก็ชุด Drifter ไม่ใช่ชุดโอเปอเรเตอร์อ่าชุดโอเปอเรเตอร์นะฮะ ไม่มั่นใจว่าใส่ Drifter ได้หรือยังนะฮะ ชุดนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้หัว เหมือนเป็น Drifter อันแรกนะครับผม แต่ว่าเป็น Prime เฉยๆเนาะ นี่ช่วงตัว สวยอยู่นะ ว่าเดี๋ยวน่าจะโดนแล้วล่ะ ขา แล้วก็แขนนะฮะ อ่า แล้วก็แถมไอ้หนึ่งหมื่นเอนโดมาด้วยนะผม ทั้งหมดนี้ในราคา อ่าหกดีก็อาญาผมหกดีก็อาญาก็คือจะเป็นเงินเติมเนาะ ต่อไปเป็นแอตลาสนะผม ก็จะได้เป็นแอตลาสหนึ่งตัว แล้วก็กิฟสองอันนะฮะ พร้อมกับไอเทคโค Prime นะผม แล้วก็เป็นเดดคิว Prime อ่าไซดาน่าของแอตลาสนะฮะ แล้วก็เป็นเกราะด้านหน้าของเดดคิว อันนี้ผมใส่เวิร์มนะฮะ มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ เป็นเกราะด้านหน้าอย่างเดียวเนาะ แล้วก็จะมี อ่า เกราะตรงปีก ใช่ปะวะ ปีกปะ <laughs> เดี๋ยวทำไมไม่มา ปีกหรือเปล่า อ๋อ หาง หาง อ๋อ หาง นี่ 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 เป็น เป็นแค่แง่งตรงนี้นะ แง่งตรงนี้แค่นี้ ถ้าไปใส่เดดคิวก็จะเหลือแค่นี้นะฮะ ไอ้นี่ของเวิร์มนะ ไอ้กลมๆนี่ไม่ใช่ อ่ะ ต่อไปเป็นปีก อ่ะ ปีกเป็นประมาณนี้ อ่ะ เป็นผ้าริ้วๆลอยมานิดหน่อยนะฮะ อ่ะ แล้วก็จะเป็น หนึ่งหมื่น เอนโดเช่นกันนะผม ทั้งหมดนี้ราคา หก ดีก็อาญานะฮะ ต่อมาเป็น อ่า วอบัน Prime วอบัน Prime ก็จะได้ตัววอบัน Prime มา แล้วก็กิฟสองอัน อ่า ฟอ ฟอร์กอต ฟอร์กอต Prime เนาะ เป็นค้อนนะฮะ แล้วก็อักสกิลิโต เออ นี่แหละ ปืนคู่นะผม Prime เนาะ แล้วก็จะเป็นอ่าไซดาน่าของวาบันนะฮะ เป็นรูปดาวเหรอ รูปดาวแล้วก็มีหาง ประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีเอฟเฟกต์ด้วยเนี่ย เป็นควันๆเนาะ ควันๆเหมือนแบบเครื่องจักรปล่อยควัน แล้วก็จะมีไอ้ที่ห้อยของเมลีเนาะ อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งหมื่นเอนโดนะผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่าซาลีนพามนะผม ก็จะได้เป็นซาลีนพาม ได้เป็นกิฟต์สองอันนะผม ได้เป็นอ่านิคณะ นิคณะพรามนะครับ แล้วก็เป็นสปิระพรามนะฮะ เป็นเหมือนคุณนายหมุนได้นะ แล้วก็ได้เป็นอ่าซิจิ้วติดอกนะฮะ นี่แล้วแต่คนจะแต่งนะครับ วันนี้เป็นดำแดงมันก็เลยมาเป็นสีนี้เนาะ โอ้ ตัวนี้ไม่ได้ได้เยอะนะเนี่ย อ้อ มีไซดาน่าด้วย โอเค เอ้ย ไซดาน่าสวยอยู่ อลังการเลย แล้วก็ได้มาอีก หนึ่งหมื่น เอนโดเช่นกันนะผม ทั้งหมดนี้ราคา อ่า หกลิกออาญาเช่นกันนะผม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการ อ่า ซื้อแยกละ สามลิกออาญาได้วอลเกียร์อย่างเดียวนะผม หนึ่งลิกออาญาได้เป็น อ่า สกินยานเนาะ สกินยาน ที่ซื้อพร้อมวอลเกียร์เมื่อกี้ครับ แต่นี้เป็นซื้อแยกเนาะ สำหรับคนที่มี Prime อยู่แล้วนะฮะ อ่ะ สองลิกออาญาได้ทั้งชุดนี้เลยนะผม ก็เป็นชุดเทนโนเนาะ หัว แขน แขนนะ ช่วงตัว แล้วก็ขานะครับ อันนี้สองลิกออาญาแบบ craft เสร็จแล้วนะฮะ ไอโคนอส สองลิกออาญาเป็นแบบ craft เสร็จแล้วเหมือนกันของเวนก้านะฮะ เป็นกรงเล็บแหละ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ช่างมัน อันนี้เป็น สองลิกออาญาเป็น เอ้ย สามลิกออาญานะครับผม เป็นซาลีนตัวเดียวเนาะ อันนี้ดาบไม่เกี่ยวนะ แล้วก็จะมีเป็นไซดาน่าของซาลีน เป็นสองลิกออาญานะฮะ หนึ่งลิกออาญาเป็นซิกิว อ่า สอง สองลิกออาญาเป็นสปิระ นิคณพาม สองลิกออาญา แล้วก็แอตลาสอีกสามลิกออาญานะครับ แอตลาสอย่างเดียวนะ อันนี้มันติดมาด้วยเฉย อ่ะ ผ้าคลุมอีกสองลิกออาญานะผม อันนี้ อ่า เซตของเมื่อกี้ ไอเซต เซตเดดคิวนะฮะ ก็เป็นเกราะอย่างเดียวเนาะ เป็นหัวช่วงท้ายแล้วก็ปีกเนาะ อ่า หนึ่งลิกอย่าผมได้ทั้งเซตเลย แล้วอย่างนี้ไม่แพงนะ แต่ว่ามัน มัน <laughs> เป็นของเซนติเนลอะเดถ้าใครชอบเซนติเนลก็สามารถซื้อไปได้นะฮะ เป็นปีก หนึ่งลิกอย่านะผม แล้วก็ต่อมาเป็นอะไร เทโคแบบ craft เสร็จแล้ว อ่ะ สองลิกอายานะฮะ เดดคิวเป็นเดดคิวปกติสองลีกออาญาแบบไม่มีนั่นนะ ไม่มีเครื่ององค์ให้เลยฮะ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมโง่ๆ แล้วก็สามลีกออาญาสำหรับอ่าวอบานหนึ่งตัวนะฮะ อ่ะผ้าคลุมวอบานนะผมสองลีกออาญานะผมแบบซื้อแยกเนาะ ที่ห้อยหนึ่งลีกออาญานะผม ที่ห้อยเมลีนะฮะ แล้วก็จะมีอ่าฟอกอต ฟอกอตอ่าสองลีกออาญา อาร์คสกิลติ ไอสกาอาร์คสกิลิโตพรามอ่าสองลีกออาญาเหมือนกันฮะ อ๋ออันนี้เป็นของตกแต่งยานนะผมท็อกเกิลเอามาตั้งแล้วก็จะหัวดุกดิกแบบนี้นะผมหนึ่งลีกออาญาสำหรับของซาลีนเนาะ ของวอลเคียก็อีกหนึ่งลีกออาญานะฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์ตอนเปิด ulti ด้วย แล้วก็แอตลาสหนึ่งลีกออาญานะครับผม แล้วก็อีกอันหนึงเป็นวอบานหนึ่งลีกออาญานะฮะ โอเคสำหรับไอลีกออาญานะผมสามารถอ่าซื้อได้จากตรงนี้นะฮะ ราคาตามนี้เลยสามลีกออาญา สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็ได้โบนัสสองร้อยแพลตินัมนะผม อ่าเจ็ดลีกออาญาห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท แล้วก็ได้โบนัสอีกสี่ร้อยแพลตินัมนะฮะ สิบห้าลีกออาญาอ่าหนึ่งพันสี่สิบเก้าบาท ได้โบนัสอีกพันสอง แพลตินัมนะผม อันนี้ก็คือเป็นเงินเติมทั้งหมดเลยนะฮะ สามารถเอาไปซื้ออ่าแบบเป็นแพ็คได้ แล้วก็แบบไอ้พวกที่เป็นอ่า skin ของ Prime อย่างเดียวเนาะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นอ่าอาญานะผมอาญานี่หาได้จาก bounty ทั่วไปนะฮะ หรือว่าเป็นการเปิดกระหล่ำแล้วไปเจอเป็นอาญาก็ได้เช่นกันนะผม ก็คืออาญาจะเอามาแลกตรงนี้ มาแลกเป็นกระหล่ำทั้งเซตพวกนี้เลย ก็คือหนึ่ง หนึ่งอันต่อหนึ่งลูกนะผม ก็ในนี้ก็จะมีเปิดอย่างพวก อ่าวอลเคียซาลีน หรือว่าแอตลาสที่ว่าเปิดเอามาเป็น blueprint system อะไรพวกเนี้ยเอามา craft นะฮะ พวกนี้ทั้งหมดเลย ก็ไปชี้ดูกันเองแล้วกันเนาะ เยอะอยู่ อ่ะ ต่อมาเป็นบัส ไอบาสตอนนะฮะ อันนี้อยู่ตลอดนะผมสองลีกออาญา มีมีกระหน่ำเปิดเหมือนกันเนาะ บลาตอนก็อยู่ตลอดเช่นกันนะผมหนึ่งลีกออาญาทำไมราคาไม่เท่ากันช่างมาแล้วกัน แป้งพามสองลีกออาญานะผม เล็กพามอ่าหนึ่งลีกออาญานะฮะ อันนี้เป็นอ่า skin ด้านในยานนะผมเป็น skin Prime ด้านในเนาะหนึ่งลีกออาญานะฮะ อันนี้อยู่ตลอดเหมือนกัน อันนี้เป็นชุดเกราะของอ่า Warframe เออได้ทั้งเซตเลยได้ไหล่ได้ช่วงอกแล้วก็ขานะฮะสองลีกออาญา ใช้ต่อ อ่ะหน้ากากของ Operator Drifter นะผม ได้ได้เช่นกันสองลีกออาญาได้หมดเลยได้ทั้งตาหูแล้วก็ปากเนาะตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นของผมเองไม่เกี่ยว สีขาวเนี่ย หู หูแบบนี้ แล้วก็ช่วงปากแบบนี้ อันต่อมาเป็นอ่าที่ห้อยเมลีนะครับผม มันบังอะทางนู้น อ่าอันนี้อันนี้ ซูมให้หน่อยก็ไม่ได้ อ่ะไซดาน่านะผม สองลีกอยานะ อันนี้อยู่ตลอดเช่นกันฮะ อันนี้ก็อยู่ตลอดสองลีกอยาครับ อ่ะไซดาน่าอยู่ตลอดเช่นกันนะผมสองลีกอยานะ นี่ซีจิวอันนี้อยู่ตลอดเหมือนกันครับผมอ่าหนึ่งลีกอยา อ่าอันนี้ใช้อาญาปกติในการแลกนะผมเป็นกิฟต์สองอันรูปกะโหลกแบบสีม่วงแล้วก็แบบสีขาวเนาะ สิบอาญาด้วยกัน แล้วก็อันนี้อ่าสกินยานแบบใช้อาญาแรกนะผม สิบอาญา อ่าผ้าคลุมแบบใช้อาญาแรกนะผมสิบอาญาครับ อาญานี้เนาะ อ่าอันต่อมาไม่คุ้มอ่าดูแคทเอาไว้แลกบาโลไม่คุ้มฮะไปเอาพามไปย่อยดีกว่าอันนี้เหมือนกันไวเทสก็ไม่คุ้ม อ่ะประมาณนี้นะผม ประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้งสองช่องทางด้วยผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ปกติไลฟ์ทุกวันนะผมใน YouTube แล้วก็ Twitch นะผมเวลาประมาณอ่า ห้าโมงถึงประมาณห้าโมงหกโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มแหละเออประมาณนี้ ทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ยังไงก็ไปตามกันได้นะ ไปละเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วก็คลิปหน้านะ Have a nice day ทุกคน bye
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn